สวัสดีค่ะพี่ๆยามเช้านะคะวันนี้นกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสาขาสุวินทวงศ์46นั่นเองนะวันนี้พาพี่ๆมาอัปเดตรถกันสักนิดหนึ่งนะคะนี่คือรถเข้าใหม่ของเรานะคะพี่นี่มีทั้งแคมรี่นะคะแคมรี่ของเราเนี่ย ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะรถเข้าใหม่ด้วยนะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 2.0G นะคะพวกนี้คือราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 699,000 นะคะแล้วก็รถอัลติสนะเข้าใหม่นะคะพี่ปี 2020-22 นะมีหมดเลยนะคะก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 469,000 ก็มีนะคะแล้วก็ 369,000 ก็มีเช่นกันนะคะอยู่ที่ว่าพี่ๆจะเลือกซื้อรถในรุ่นไหนราคาไหนนะนี่ Vios ก็มีเข้ามาแล้วนะคะ Vios มีเข้ามาเพิ่มเติมนะคะสีเทาดำสีขาวมีหมดเลยนะคะนี่ ใครกำลังมองหารถไซส์เล็กนะคะติดต่อมาได้นะยาริส Vios นี่นิสสันก็มีนะคะ รถเข้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะตรงนี้เป็นโซนเข้าใหม่หมดเลยCivic Accord ของเรามีนะคะมีทุกรุ่นเลยนะคะพี่ๆนะรวมถึงตัว Fortuner Legender นะมีทั้งสีขาวหลังคาดำนะคะสีดำใดๆมีหมดเลยนะคะอยู่ที่ว่าพี่ๆสนใจซื้อเป็นรุ่นไหนกันนะคะฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะพี่ฟรีดาวน์ทุกคันค่ะนะคะอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะพี่นะอาชีพอะไรก็ซื้อได้เช่นกันนะคะปรึกษานกเข้ามาได้เลยนะ 0987942791 นะคะพี่ใครต้องการเข้ามาเดินเลือกเดินชมทดลองขับนะคะที่สุวินทวงศ์46 นะเข้ามาติดต่อนกได้เลยค่ะคุณพี่นะของเราเปิดทุกวันนะคะ9โมงจนถึง6โมงเย็นนะ MU-X นะคะปีใหม่ๆเลยสีดำหล่อๆแบบนี้ใครสนใจติดต่อมาค่ะนะคะเครื่องยนต์ 1.9 นะ นี่ค่ะโฉมใหม่ๆสวยๆเลย นี่มีหลายคันนะคะพี่นะสนใจเข้ามาดูมาได้เลยนะคะสนใจเข้ามาดูมาได้เลยค่ะนี่คือบรรยากาศยามเช้านะคะช่วงสัก8โมงกว่าๆนะนกถึงที่บริษัทแล้วนะ มาถ่ายคลิปให้กับพี่ๆได้ดูกันมี Toyota Camry นะเข้ามาใหม่นะคะพี่นะนี่ปีเก่าๆแบบนี้เราก็มีนะ 49,000 บาทนะขายสดกันไปเลย 49,000 ใครสนใจเอาไปแต่งซิ่งแต่งหล่อนะ ติดต่อได้เลยนะคะพี่ๆนะคะนี่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคันนี้ <coughs> นี่ใครสนใจซื้อติดต่อมานะคะ 49,000 นะคะพี่นะ 49,000 นะสำหรับแคมรี่สีน้ำเงินคันนี้ สภาพสวยกริบนะคะพี่นะสภาพคือแบบสวยพร้อมใช้นะคะสนใจซื้อติดต่อมา 49,000 บาทนะคะ นะนี่รถเข้าใหม่นะคะทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเข้ามาดูได้เลยเซียนต้าก็มีนะคะ7ที่นั่งนะ Vios เซียนต้านะคะอินโนวามีหมดเลยนะคะกระบะแคบ นะคะตรงนี้ กระบะแคบก็มีนะคะใครสนใจฟรีดาวน์ทุกคันค่ะพี่ผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่ 7,000 นะคะผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่ 7,000 แต่ถ้าเป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะคะดาวฟรีดาวไปเลยนะคะแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทนะคะสนใจซื้อรุ่นไหนโทรมาสอบถามนกได้เลยนะ 0987942791 นะคะพี่นะเบอร์โทรนกเองนะคะแอดไลน์ได้ด้วยนะคะเบอร์นี้ มาในโซนนี้นะคะสวัสดี <laughs> มาในโซนนี้จะเป็นพวกรถตู้นะคะพี่เป็นรถตู้แล้วนะนี่รถตู้เราก็มีนะคะจะเป็นหน้าสั้นหน้ายาวมีหมดเลยนะคะเป็นคอมพิวเตอร์นะมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะคะพี่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะเป็นปี 2020 นะคะราคาจะอยู่ที่ 1,150,000 บาทนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดาของเราตรงนี้จะเป็นปี 2019 นะคะพี่นะราคา 110,000 บาทนะคะสนใจซื้อเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะในรุ่นคอมพิวเตอร์หน้ายาวนะคะนี่ รถสวยๆพร้อมใช้งานค่ะคุณพี่จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันค่ะฟรีดาวน์ได้เลยอยู่ที่เครดิตคุณพี่นะคะมากันต่อนะคะในโซนตรงนี้ก็จะเป็น MU-X นะคะสีขาวแบบนี้นะ MU-X นะคะมีหลายรุ่นเลยนะคะนี่ดูเกรดรุ่นได้เลยนะคะก็มีหลายปีตั้งแต่ปี10 18 19 20 21 22นะคะมีหลายปีเลยค่ะอยู่ที่พี่ๆเลือกซื้อนะคะแล้วก็มาในโซนกระบะนะคะก็จะเป็น4ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะคะราคา 439,000 นะคะ 439,000 สนใจซื้อได้เลยนะคะเป็นตัว Z Edition นั่นเองนะคะ4ประตูมี Carry Boy ให้พร้อมเลยนะคะพี่ตรงนี้เป็นรถหน่วยงานนะ เป็นรถหน่วยงานนะคะหมดสัญญาเช่า เนาะ นี่เราเอามาขายกันแบบ ราคาถูกๆนะคะพี่มากันต่อนะคะกับรถที่เป็น Prerunner นะ Super Flex แล้วคันนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะช่วงล่างคือเขาจัดมาใหม่เลยนะคะ Super Flex คันนี้คือช่วงล่างดีนะคะช่วงล่างหนึบแน่นอนนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะใครสนใจซื้อนะคะติดต่อมาได้เลยนะใครสนใจซื้อ4ประตูติดต่อมาได้เลยค่ะคุณพี่เกียร์ออโต้นะนี่เป็น Super Flex อย่างที่นกบอกนะคะ Prerunner Super Flex นะคะ นี่ สีขาวนะ ใครสนใจซื้อติดต่อมาค่ะคุณพี่รถกระบะของเรามีไม่เยอะนะมีไม่เยอะเพราะว่าส่วนใหญ่ของเราจะเป็น รถเก๋งเยอะนะคะรถเก๋งจะเยอะมากเลยนะคะ <coughs> มาในส่วนของตัว Isuzu นะคะตัว X Series ก็มีนะคะนี่ใครกำลังมองหาอยู่ก็สอบถามนกเข้ามาได้นะคะสีดำหล่อๆแบบนี้มี roll bar เรียบร้อยนะคะในรุ่นX Series ของเขานะคะใครอยากได้ก็ติดต่อมาเนาะรถเยอะมากๆนะคะพี่นี่คือบรรยากาศยามเช้านะคะของเราอ่ะ CRV เราก็มีนะคะเผื่อใครสนใจเนาะผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 14,000 นะคะพี่นะฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะรถก็เป็นปี 2022 นะนี่เลขไมล์ 98,000 กิโลนะคะพี่ราคา 749,000 นะคะสนใจซื้อติดต่อมาเลยนะคะสำหรับ CRV นี่เลยค่ะโฉมหน้าสวยๆนะไฟหน้าสวยๆแบบนี้ค่ะคุณพี่นะคันนี้ <coughs> เรามีหลายคันนะถ้าเป็น CRV นะคะพี่ใครสนใจสีเทาดำสีขาวก็มาติดต่อได้เลยนะคะโทรหานกได้เลยพี่หารถใช้งานในครอบครัวหรือว่าจะซื้อใช้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะพี่ๆรถของเราเป็นรถคัดเกรดทั้งหมดนะคะเป็นเกรด A ทั้งหมดค่ะตรวจสอบผ่านมาตรฐานแล้วนะคะเป็น215จุดคือเราตรวจสอบมาหมดแล้วนะคะพี่ไม่ว่าจะเป็นระบบ ไฟระบบห้องเครื่องยนต์นะคะแล้วก็ระบบต่างๆเกี่ยวกับตัวรถนะคะเราเช็คให้หมดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าซื้อแล้วใช้งานได้เลยไม่ต้องไปซ่อมนะคะไม่ต้องไปซ่อมแล้วค่ะคุณพี่รถของเราเนาะมาในโซนตรงนี้จะเป็นโซนกระบะเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็มี Prerunner อีกแล้วนะสีบรอนซ์เงินตรงนี้นะคะใครสนใจหารถ4ประตูนะที่เป็น Prerunner นะคะไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาก็ติดต่อมานะ 589,000 นะคะพี่นะ 589,000 บาทนะคะคันนี้ไมล์ 72,000 เองนะรถปี 2020 นะคะพี่นะรถเป็นปี 2020 นะคะไมล์ 72,000 กิโลนะ 589,000 บาทนะคะกับ4ประตู Prerunner สนใจซื้อติดต่อมาเลยนะคะมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะคะราคาก็จะอยู่ใน rate ประมาณนี้นะคะนี่ Smart Cab ก็มีนะ Smart Cab Prerunner 499,000 นะคะพี่ 499,000 ใครกำลังหา Smart Cab Prerunner ออโต้ก็ติดต่อมานะคะนี่มีให้เลือกนะคะรถสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่นะตัวนิสสันก็มีนะคะราคาเริ่มต้น 300,000 กว่าบาทนะคะสนใจแคปนิสสันก็ติดต่อมาเนาะนี่ X Series มีคันหนึ่งแล้วนะ สนใจซื้อติดต่อมาเลยมาดูมาชมได้ค่ะพี่นะตัว Hilux Champ ก็มีนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้ปี 2024 นะคะราคา 499,000 นะฟรีดาวน์ได้เลยค่ะคุณพี่นะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ค่ะสำหรับใครต้องการเอารถนะแบบท้ายกระบะทาๆแบบเนี้ยนะเอาไปดัดแปลงนะทำ สร้างอาชีพนะคะทำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านกาแฟได้หมดเลยนะคะก็ติดต่อมาเนาะรถของเราสภาพสวยนะพี่นะเลขไมล์น้อยด้วยนะคะพี่เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองและรถเป็นปีใหม่ๆเลยนะปี 2024 นะคะสนใจซื้อติดต่อมาเลยค่ะมีคันเดียวนะพี่นะมีคันเดียวนะคะสำหรับ ไฮลักซ์แชมป์คันนี้นะคะ มีคันเดียวเนาะแล้วก็ 4 ประตูของตัวนิสสันนะคะ4ประตูตัวนิสสันสนใจซื้อก็ติดต่อมานะ ราคาเริ่มต้นของเรานะคะ เป็นตัว อันนี้ปี 2019 นะคะ แล้วก็ราคา 449,000 นะคะพี่นะ 449,000 เครื่องยนต์ 2.5 ด้วยนะคะ เป็นตัวนิสสันนะฟรีดาวน์เช่นกันนะคะพี่ผ่อนเดือนละประมาณ 7-8,000 นะคะ สนใจซื้อติดต่อมาได้เลยนะคะ อ่ะแล้วก็มีตัว 4 ประตูที่เป็น Isuzu นะคะอันนี้เครื่องยนต์ 1.9 เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รถเป็นปี 2022-23 ประมาณนี้นะคะ อ่ะปี 2023 นะคะ 719,000 เลขไมล์ 16,000 กิโลนะคะ 719,000 บาท เลขไมล์ 16,000 กิโลค่ะคุณพี่นะรถของเราบอกแล้วไมล์แท้ทุกคันนะคะ ไม่มีการตัดต่อกรอไมล์แน่นอนค่ะคุณพี่ ประวัติยังประวัติศูนย์ด้วยนะคะ สนใจซื้อติดต่อมาได้เลยนะคะ คุณพี่ฟรีดาวน์ค่ะคุณพี่ตรงนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะคะ 8-9,000 เนาะประมาณนี้นะคะ 9,000 ถึงประมาณ 10,000 นะคะไม่เกินนี้นะคะ พี่สนใจซื้อติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ สนใจซื้อรถอะไรเจอกับนกได้ที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาสุวินทวงศ์นะคะ 46 นั่นเอง สนใจซื้อรถอะไรรถกระบะรถตู้รถเก๋งรถ7ที่นั่งนะคะ มีหมดเลยค่ะคุณพี่เรามีให้เลือกมากกว่า 500 คันนะคะ สนใจซื้อติดต่อนกเข้ามาได้เลย 0987942791 นะคะ 0987942791 ค่ะ แล้วฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้นะคะ พี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ